โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยตามหัวข้อคลิปไปนะอย่าเป็นเทรดเดอร์ถ้าคุณไม่แน่จริง ทำไมถึงคิดแบบนี้ถูกไหม ถ้าพูดถึงการเทรดเนี่ยในตลาดหรือ market เนี่ยโอเคเราจะพักไว้ก่อนนะเอาการเทรดตามโลกแห่งความเป็นจริงนะการเทรดคืออะไร มันคือการที่เรา มีความได้เปรียบอะไรสักอย่างแล้วกันในการเข้าซื้อสินค้าตัวหนึ่งหรือเข้าไปทำการถือครองสินค้าตัวหนึ่งและทำการขายมันออกไปในอนาคต เพื่อทำการเอากำไรส่วนต่างตรงนั้น ในโลกแห่งความเป็นจริงก็อาจจะเป็นคุณซื้อ ปลาโลมาจากภาคใต้มาอะไรอย่างนี้แล้วไปขายให้คนภาคเหนือคุณมีความได้เปรียบที่คุณสามารถซื้อของที่อยู่ภาคใต้ได้แล้วก็ไปขายให้คนภาคเหนือซึ่งคนภาคเหนือไม่มีทะเลอะไรประมาณนั้นคุณก็จะมีความได้เปรียบในการอัปเกรดราคาเพิ่มราคาขึ้นมาพอเก็ตภาพออกไหมแปลว่าอันดับหนึ่งเลยคุณต้องมีความได้เปรียบ ในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น forex CFD future gold index ต่างๆนานาเนี่ย การจะหาความได้เปรียบตลาดได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยาก เห็นไหมเราสามารถเรียนระบบการเทรดเราสามารถ เรียนนู่นเรียนนี่กันได้แต่ที่มันยากคือตัวเราเอง ยังไงโอเค มาเล่าให้ฟังคือใน industry ของการเทรดเนี่ยอันดับแรกที่ต้องมีเลยอะ หนึ่งเลย เราต้องรู้ก่อนว่าทุกคนที่เข้ามาในตลาดการเทรดเนี่ยทุกคนต้องการทำเงิน get ยังทุกคนที่เข้ามาในตลาดต้องการทำเงินเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเข้าไปในตลาดตลาดก็ต้องการเงินจากเราเรามีค่าอะไร ที่ตลาดจะให้เงินเรา เราเก่งเหรอถึงตลาดต้องให้เงินเราอะเราแม่งเจ๋งเหรอวะถึงตลาดต้องให้เงินเราอะไม่มีกลุ่มคนแบบกลุ่มคนทำบริษัทตั้งบริษัทกันขึ้นมาหัวเชี่ยวชาญหัวกะทิไอ้เหี้ยเด็กหัวกะทิหน้าห้องแหละเนี่ยแม่งมานั่งแบบ นั่งเทรดนั่งวิเคราะห์กันเป็นแบบ BlackRock อะไรเนี่ยพอนึกภาพออกไหมคุณเป็นใครอ่ะคุณเข้าไปตลาดอ่ะคุณเก่งอะไรถึงคุณทำเงินออกมาจากมันได้อ่ะหนึ่งเลยคุณต้องมีความทุ่มเทอ่ะ ทุ่มเทมากๆอ่ะเพราะคุณต้องชนะพวกเขาอ่ะคุณต้องเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นอ่ะ คุณแม่งต้องเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นอ่ะถ้าคุณแบบ คุณเป็นครูอ่ะคุณเป็นครูคุณทำอาชีพคุณครูใช่ปะคุณแม่งไม่ต้องเป็นครูที่เก่งที่สุดในโลกคุณก็ทำเงินได้คุณแค่สอบให้ผ่านเป็นแค่ average คุณก็ทำเงินจากการเป็นคุณครูได้ถูกไหมแต่ถ้ามึงแม่งเป็นเทรดเดอร์อ่ะมึงทำตัวแบบคนธรรมดาไม่ได้คุณต้องเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นอ่ะ นึกภาพออกยัง การที่เราจะเป็นแชมเปี้ยนได้อะ เราธรรมดาไม่ได้ มวยอะมวยรถถังอะเห็นปะรถถังตะวันฉายบัวขาวเนี่ยเฮ้ยเขาแม่งเก่งเขาแม่งเจ๋งอะ คุณมองเขาแม่งประสบความสำเร็จอะเขาเป็นแชมเปี้ยนไง แต่คุณไปดูด้านที่เขาต่อสู้มาดิคุณคิดว่าคนพวกเนี้ยเขาซ้อมเหมือนคนนักมวยปกติไหมคิดว่าคนพวกนี้เขากินข้าวเขาเดินเขาพูดคุยเขาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไหมไม่เขาสมควรได้รับมันอะเขาสมควรได้อยู่จุดนั้นเพราะเขา deserve มันอะ นึกออกใช่ไหมความทุ่มเทมันต้องมีแล้วมันต้องมีเท่านั้นอะแล้วมันต้องเยอะมากๆๆๆๆอะคือถ้ามึงแบบ มึงเป็นคนธรรมดานะคนธรรมดาเป็นไม่ได้ดูถูกนะแต่คนธรรมดาก็ไม่ใช่ไม่ดีก็มีข้อดีเหมือนกันไม่เครียดดีเห็นไหมแต่ถ้าคุณไม่เป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำอาชีพธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยไม่เกิดมาไม่เคยแข่งขันไม่เคย dedicate ไม่เคย commit yourself for something ที่มันใหญ่มากอะ แม่งเข้ามาในการเทรดโอกาสประสบความสำเร็จน้อยมากเลยนะเว้ย ถ้ามึงไม่มี strong why ที่พร้อมเอาชีวิตเข้าแลกอะมึงไม่บ้ามากพอไม่ทนความเจ็บปวดได้มากพออะไรมากพอมึงไม่เจ๋งจริงมึงทำไม่ได้มึงไม่สำเร็จอะยากมากๆมากๆแทบไม่มีทางเพราะคุณกำลังแข่งกับคนที่เขาต้องการเจอจากตลาดอะมันคือการแข่งขันที่สูงมากๆอะ นึกออกใช่ไหม ต้องการความทุ่มเทต้องการ action ที่เหมือนกับแชมเปี้ยนเท่านั้นอะคือคุณต้องเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นคุณถึงจะทำเงินได้จริงๆนะต้องเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นอะ เคลียร์ปะต่อไปข้อ2เลย ข้อ2คือ ในระหว่างที่คุณเทรดเนี่ยระหว่างที่คุณเทรดนะ คุณ จะ ไม่ ได้ อะไรเลย นี่หนึ่งปัญหาเว้ย มึงทำพาร์ทไทม์อ่ะเป็นพนักงานเซเว่นอ่ะลงแรงลงแรงไปลงแรงเพื่อนผมมา ลงแรงไปแม่งได้เงินเลย นึกออกใช่ไหมมันได้เงินมันเห็นผลเลยแต่การเทรดเหมือนธุรกิจเว้ย ธุรกิจที่มันบิวอัพมาจริงช่วงแรกอ่ะแม่งไม่ได้เงินเลยดูคุณ CK ก็ได้ Fast Work อะถามเขาที่เขาได้เงินไหมไม่ มันยังอยู่ในช่วง consume เงินอยู่เช่นการเทรดเนี่ยอ่านหนังสือไปเป็นพันเล่มเลย แบบ มึงอ่านให้ตายยังไงมึงก็ไม่เห็นผลอะไรเข้าใจใช่ไหมคือจนกว่ามึงจะสำเร็จอ่ะมึงจะไม่เห็นผลที่อะไรเลยอ่ะคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยการเทรดอ่ะคุณไม่สามารถบอกอุ๊ยฉันทุ่มเทกับมันแล้วฉันอ่านหนังสือแล้วฉันทำ journal แล้วฉันอ่านจิตวิทยามาเป็นพันเล่มเลยฉันไปเข้าโค้ดเข้านู่นเข้านี่เข้านั่นเหี้ยหาอะไรมาเต็มหมดอ่ะผลลัพธ์มันไม่มีให้มึงเห็นนะจริงๆนะเว้ย มันจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากการที่มึงจะรู้สึกว่ามึงแม่งเก่งขึ้นรู้สึกว่ามึงแม่งดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเท่านั้นอ่ะแต่บางทีผลลัพธ์มันไม่ออกมาให้เห็นอ่ะ แม่งท้อแท้บางคน3ปี4ปี5ปี6ปีก็มีไม่เห็นผลอ่ะ จนกระทั่งมันเห็นผลอ่ะ มันจะปุ้มขึ้นไปเลย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอ่ะต้นไผ่อ่ะต้นไผ่ ตอนที่ยังเป็นหน่อไผ่อยู่อะแม่งรดน้ำพรวนปุ๋ยแทบตาย10 ปีแม่งไม่ยอมโต แต่พอจังหวะที่มันจะโตนะเว้ยแม่งโตโคตรแรงโคตรพุ่งอะแบบ วันหนึ่งโตฟุตหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยถามว่าเอ้ยแล้วไอ้30 ปีที่แม่งพรวนน้ำพรวนดินมาเห็นผลไหมเห็นผลนะเพราะอะไรอะระหว่างนั้นอะมันกำลังลงรากอยู่ ลงรากอยู่คุณกำลัง build up conviction ให้กับระบบอยู่คุณกำลังเก็บสะสมประสบการณ์คุณกำลังเก็บสะสมนี่นั่นอยู่ แล้วพอจังหวะที่แม่งระเบิดปุ้มขึ้นมา มันเลยเหมือนการประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นภายในชั่วพริบตาไง นึกออกใช่ไหม คุณต้อง dedicate yourself คุณต้องเชื่อมั่นในมันอ่ะ มันแตกต่างจากอาชีพอื่นๆมากๆมากๆเลยนะการเทรดเนี่ย เห็นปะมันจะไม่เห็นผลช่วงแรก โอเคอีกอย่างหนึ่งเลยข้อนี้สำคัญมากเช่นกัน เส้นทาง ที่ มืดบอด ทำไมถึงพูดคำนี้รู้ปะแล้วผมกล้าพูดด้วยมันมืดบอดจริงๆตามมาให้ดีนะเห็นไหมเส้นทางที่มืดบอดมืดบอดยังไง เอาอย่างง่ายๆเลย เป็นหมอ ถ้าเป็นหมอเนี่ยถามจริง คิดเราอาจจะคิดว่ายากใช่ไหมแม่งเป็นหมอง่ายกว่าการเทรดเยอะมากยังไงแม่งเป็นหมออะ มึงแค่เรียนไปตามที่เขาบอกมา สอบให้ผ่านทำตามบล็อก1 2 3 4 1 2 3 4มันมีบล็อกให้มึงเดินอะแต่การเทรดไม่อย่างนั้นเว้ย จริงๆความรู้มันเกลื่อนอะมึงรู้ได้มึงต้องรู้อะไรมึงไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้นนะคือแบบ เรียนอะไรดีควรรู้อะไรดีไม่ควรรู้อะไรดีจะไปหาครูคนไหนดีเฮ้ยครูคนนี้ดีหรือเปล่าแม่งมืดบอดจริงๆอะเหมือนมึงเดินไป ในทางอะไรก็ไม่รู้อะจนกว่ามึงจะรู้มึงถึงจะรู้อะเข้าใจใช่ไหมแม่งมืดบอดจริงๆมันไม่มีใครมาต้องคอยสอนมึงมันไม่มีโรงเรียนสถาบันที่ไหนมาคอยจับมือมึงทำมันไม่มีใบ service ไม่มีใบประกอบวิชาชีพไม่มีแค่อะไรเลยอะมึงต้องสอนตัวมึงเองมึงต้องแยกแยะวิเคราะห์เรียนรู้ด้วยตัวมึงเองมึงต้องผลักดันตัวมึงเองอะ เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดนะเว้ยไอ้ภาพแม่งเทรดเดอร์นั่งจิบกาแฟอยู่ริมชายหาดริมคาเฟ่อะอันนั้นคือภาพของคนที่เขาแม่งประสบความสำเร็จแล้วอะ แม่งคือภาพของโรนัลโดที่เขาแม่งเป็นแชมป์ไปแล้วอะแต่ภาพของตอนที่แม่งมืดบอดภาพแต่เหมือนมันต้องสู้ต้อง grinding เป็นแชมเปี้ยนอะ grinding อยู่อะไรอยู่อะ build up อะ brick by brick อะ you know ภาพมันอะ น้อยคนที่จะผ่านไปได้และน้อยคนที่รู้ว่าจะต้องเจอมันอะ อยากจะบอกทุกคนนะเว้ยก่อนที่คิดจะมาเป็นเทรดเดอร์นะ ถูกต้องมันคุ้มค่าการเป็นเทรดเดอร์มันคุ้มค่ากับทุกวินาทีทุกหยาดเหงื่อทุกน้ำตาที่คุณเสียกับมันไป ผมจะบอกอะไรให้เลย ถ้าคุณแค่อยากเป็นเทรดเดอร์ เพราะแค่อยากรวยอะ ยากมากๆ ผมจะไม่ตัดสินว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แต่บอกว่ายากมากๆ เพราะอะไร ความเจ็บปวดองค์ประกอบเหล่าเนี่ย มันมากเกินไป ที่จะแลกกับ reward ที่ทำเพื่อตัวเอง คุณต้องมี strong why อ่ะ เช่น อยากรวยเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว อยาก provide and protect ครอบครัวให้ดีที่สุด อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว อยากทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น คือคุณต้องมี strong why ที่แม่งเป็น outer ไม่ใช่ inner อะถ้าคุณแค่อยากเทรดอยากรวย เพื่อที่ได้จะแบบซื้อบ้านหลังโต ซื้อปอร์เช่มาขับเล่นนะแม่งไม่คุ้ม แม่งไม่คุ้มเลยกับความเจ็บปวดพวกเนี้ย ผมกล้าพูดเลยพวกผมแม่งผ่านมาหมดแล้วอะพวกเนี้ย มึงต้องบ้ามากพอ มึงต้องมี strong why ที่มันแข็งแกร่งมากพอจริงๆนะ แล้วน้อยคนมากๆที่พูดถึงเรื่องนี้อ่ะ น้อยคนมากเพราะอะไรอ่ะ แม่งขาย IB กัน เอาภาพการเทรดที่มันประสบความสำเร็จมาขายกัน มาต่อ IB ชวนเข้าโบรกเกอร์ ขายคอร์ส ขายไลน์กลุ่ม ขายนู่นขายนี่กันอ่ะ แต่พวกเขาเคยบอกไหมว่าเทรดเดอร์มันต้องเจออะไรพวกนี้อ่ะ เนี่ยผมมาบอกให้พวกคุณเลย ผมเทรดมา2 ปีนะผมบอกก่อน แล้วผมยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ผมไม่อยู่ที่เดิม แล้วผม up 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 ทุก week ทุก week ทุก week แต่ระหว่างทางก็จะมีความเจ็บปวดพวกนี้ด้วยคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อะถ้าคุณไม่มี strong why คุณผ่านพวกนี้ไปไม่ได้จริงๆ มันต้องทำให้ได้เคปะมันต้องทำให้ได้ขอกินน้ำก่อนถามตัวคุณเองเลย ถ้าแม่งเจอความเจ็บปวดอย่างเงี้ย คุณต้องเป็นแชมเปี้ยน คุณจะไม่ได้อะไรระหว่างนั้น คุณรู้สึกมืดบอด เส้นทางนี้มันมืดบอดมากๆแล้วมากคุณมันอาจจะร้องไห้ทุกวัน คุณอาจจะกลายเป็นแกะดำในโรงเรียน คุณอาจจะพูดกับใครไม่รู้เรื่อง คุณอาจจะหมดตัว คุณอาจจะล้มเหลว แต่ถ้าคุณแม่งไม่ยอมแพ้อะถ้าคุณเจอ resistance อะแล้วคุณไม่ยอมแพ้นะ reward ที่มันให้คุณได้อะมันคุ้มค่าจริงๆ คุณอยากได้อะไร อยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศมันให้คุณได้อะคุณอยากมีอิสระทางด้านการเงินอยู่กับครอบครัวแม่งทั้งวันมันให้คุณได้อะมันไม่ใช่แค่เงินนะเว้ย การเป็นเทรดเดอร์อะมันให้อะไรหลายๆอย่างมากกว่านั้น อิสระที่แท้จริงมันให้คุณได้ แต่ทุกคนที่เข้ามาตลาดอ่ะเขาอยากได้อย่างนี้เหมือนกัน นี่คือการแข่งขัน คุณต้องยอมรับมัน มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่อยู่รอดอ่ะ แล้วคุณสมควรชนะหรือไม่อะถามตัวคุณเองดิ คุณ deserve มันไหมอ่ะ คุณต้องสู้อ่ะ ถ้าคุณอยากได้มันจริงๆอ่ะ คุณต้อง deserve มันอ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย